หมู่บ้านนี้ไม่มีเสี่ยง
เอาล่ะผมบอกให้ทุกคนเตรียมอาหารแห้งมาคนละหนึ่งอย่างใช่ไหมครับใครเตรียมมาบ้าง
เตรียมมาค่ะเตรียมมาค่ะเตรียมมาค่ะเตรียมมา
นี่เจ๊เกียวก่อนเลย
เห็ดหูหนู
ใช่แล้วครับอันนี้ถือเป็นอาหารแห้งครับต่อไปคุณโรสครับ
เทียนมี นี่เลยค่ะโรสก็มีเกากี้ห้วยซวงเง็กเต็กแล้วก็ตบท้ายด้วยดอกไม้จีน
อันนี้ทำแกงจืดอร่อยมากถือเป็นอาหารแห้งผ่านครับผมงั้นต่อไป ไหนเจอล่ะ
โอ้โห ผู้ใหญ่ครับของผมครับแห้งยิ่งกว่าแห้งอีกครับ นี่ กระเป๋าแห้ง
โอ้ แห้งจริงๆด้วย ไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ล้อเล่นล้อเล่นดีมากเลยนะครับทุกคนชอบทานอาหารแห้งกันใช่ไหมครับแต่รู้ไหมครับว่าพวกอาหารแห้งพวกนี้นะครับอาจจะมีสารตกค้างนั่นก็คือสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าสารฟอกขาวเนี่ยตกค้างอยู่
ใจเย็นๆก่อนครับทุกคนกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้แนะนำว่าควรเลือกซื้ออาหารแห้งที่มีสีไม่ขาวจนผิดปกติและก่อนรับประทานควรนำไปล้างน้ำสะอาดและลวกในน้ำเดือดอย่างน้อย2นาทีหรือทำให้สุกเท่านี้ก็จะลดปริมาณสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์ได้มากกว่า 90% แล้วล่ะครับ
โอ้อย่างนี้พวกเราก็ไม่ควรจะกินของแห้งกันเลยสิคะ
ใจเย็นๆนะครับเพราะว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับแจ้งมาแล้วครับและก็แนะนำพวกเราว่าพวกเรานะครับควรที่จะเลือกซื้ออาหารแห้งนะครับที่มีสีขาวแต่ไม่ขาวจนผิดปกติจนเกินไปและก่อนนำไปรับประทานนะครับเราควรนำไปล้างน้ำเปล่าแล้วก็ไปต้มในน้ำเดือดอย่างน้อย2นาทีหรือว่าทำให้สุกไปเลยนะครับนั่นแหละครับก็จะลดปริมาณของสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์ไป90%เลยทีเดียว
เข้าใจแล้ว
จะเอาของพวกเจ๊ไปไหนเนี่ย
อ้าวกระเป๋าแห้งแรงน้อยเอาไปต้มกินบำรุงไงล่ะจ๊ะ
สนับสนุนโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข